อันนี้เราจะไปไหนกันคะ
อันนี้พ่อก็จะพาไปน้ำตกนะฮะที่พิษณุโลกนะฮะ น้ำตกชื่อน้ำตกอะไรนะครับพ่อ
น้ำตกเหรอยังไม่รู้น้ำตกอะไรเนี่ยก็ไปเรื่อยๆกันไปเรื่อย
จะพาไปไหนพาไปไหน เออพา
ไปเรื่อยๆ
ๆยัง
เรื่อย
ครับ
ไปเรนฟอเรส กินข้าวเรนฟอเรส
ๆดูซิว่าจะไปถึง Rainforest ไหม
ครับ
หรือว่าจะไปไหนกันแน่
ขับไปเรื่อยๆ
ขับไปก่อนนะคะ
นี่ครับเราพามาพ่อพามานะครับคาเฟ่เรนฟอเรสต์นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรกินบ้างนะครับ ทางไปเพชรบูรณ์ครับอยู่พิษณุโลกนะฮะไป let's go
พ่อพาทัวร์นะครับ <laughs> พ่อพาทัวร์นะฮะ แบบ
ริมน้ำเนี่ย
กว้างมากครับ ที่นี่กว้างมากใครที่ชอบแบบว่าส่วนตัวสงบสงบไม่วุ่นวายไม่เสียงดังแนะนำเลยฮะ
เอาริมไหนอ่ะมันไหล
เยอะมากครับต้นหวายด้วยเนี่ย
ริม
โอ้โห บรรยากาศ เสียงน้ำ
ริมไหนวะ
เสียงน้ำ ได้ยินเสียงน้ำแล้ว
ได้ยินเสียงน้ำแล้ว
โอ้โห โอ้ได้ยินเสียงน้ำแล้ว
เนี่ยเอาฝั่งไหนอ่ะเนี่ย
เพียบเลยนั่นไง
ฮัลโหลไม่ใช่
ใช่ใช่ครับ
โอ้เอ้ย
โอ้โหตรงนี้ก็สวยนะเนี่ยมีข้างบนด้วย
นี่ต้นไม้มันสวยตรงนั้น
เจอแล้วครับเจอแล้วหากันจนเจอ
ตรงนี้หรือจะตรงไหนตรงนี้ก็ได้ตรงไหนก็ได้
เอาตรงไหนตรงนี้ก็ได้ครับแม่พ่อจะได้ไม่ต้องปีน โอ้โห
ไหนปีนตรงไหนเฮ้ยสูงดิงกันนะ
โอ้โหน้ำนี่เจอแล้วแม่อันนี้เขา
เรียกแม่น้ำอะไรครับ
น้ำยังคือเกียง
เดี๋ยวถามน้องเขาฟังทองป่ะ
แม่น้ำอะไรครับตรงเนี้ยเขาเรียก
ลำน้ำเข็ด
ลำน้ำเข็ก
ลำน้ำเข็ด
ลำน้ำเข็ก
มา5 ปีแล้วยังเพิ่งมาเนี่ย
<laughs>
แล้ววันนั้นเรานั่งตรงไหนวะเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยน่าจะแถวๆนี้ที่จำได้ที่มา
นี่ครับลำน้ำเข็ก
ชี้ไปเรื่อยมันมีต้นไม้สวย
ข้างบนเขาก็ล่องแก่งได้นะครับก็เห็นมีคนล่องแก่งอยู่
ๆมันมีเว้าสวยๆที่เมื่อกี้ถ่าย
แต่น้ำจะแดงๆนะฮะแบบนี้หน่อยน้ำสีกาแฟ มีห้องพักด้วยนะครับเป็นรีสอร์ทเลย
ไงบ้างคะว่าเหนื่อยไหมคะทำงาน
เหนื่อย
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้
โอ้ขี่กัน
บอกเขาบอก
ขี่ไปแถวนี้
ส่วนตัวมากไม่วุ่นวายเลยเป็นไงครับพี่ชาร้อนไหมฮะ
ไม่ร้อนค่ะ
โกหกนะฮะ
นะคะ
ก็ดีอ่ะ
ไม่ได้มา5 ปี
สดชื่น
อือหือ สดชื่นเนาะโอ้โห
ทิวทัศน์ดีเงียบสงบ
โอ้โห
ส่วนตัว
โอ้โห เป็นไงบ้างคะคุณโทนี่
ดีครับ รู้สึกแบบ สบายดีครับร่มรื่นรีแลกซ์ดีครับทำงานมาเหนื่อยแล้วก็มาพักผ่อนนะครับ ชาร์จแบตให้เต็มแล้วก็ ไปสู้กับงานใหม่ สงบดีครับไม่วุ่นวายด้วย
ข้าวไม่เอานะสั่งแล้ว
มองเห็นเขาตรงนู้นเลยเห็นไหมมองเห็นภูเขาเลยอ่ะ
เธอไม่ได้สั่งข้าวใช่ไหม กินกับข้าวก็พอ
ไม่รู้ไอ้รถอ่ะไม่รู้
กินกับข้าวก็พอ
กินกับข้าวก็อิ่มนะ
ไม่ได้สั่งข้าวไปเลยมั้ย
บอกวุ้นเส้นชะอมกุ้ง
ผัด วุ้นเส้นผัดชะอมกุ้ง
ชะอมกุ้ง
อยากกิน
เหรอ
ไม่เราอะอยากกินเอง
และนี่อ่ะ
อะไรนะ
ไข่เหลือง
ชายาผัดไข่
ชายาครับชายาเขาเรียกผัดชายา
ผัดไข่ไชยาไชยาผัดไข่
ผัดไข่ชายาชายาผัดไข่
อ๋อเอาไข่ชายามา
ครับชายามิตรชัยครับพ่อเอาไข่ชายา
เรากินของมันได้ป่ะ
อันนี้เห็ดเผาะหน่อไม้
อันนี้หมูอะไรหมูสามชั้น
อันนี้หมูสามชั้นทอดน้ำปลา
หมูทอดน้ำปลา
น้ำลายไหลเลยผมขอลองหน่อยโคตรน่ากินเลยนี่
ถ่ายหมดแล้วใช่ไหมถ่ายหมดแล้วใช่ไหม
นิดเดียว
เอาตรงๆนะเมนูนี้ไม่ค่อยเคยกินนะเนี่ยไอ
อะไร
เราชอบกิน
ชะอมกุ้งอ่ะแต่ว่าพี่ชาเคยกินนะ
อืม
ลองหน่อยกับเขาหน่อยแล้วกันมาเมืองตาหลิวต้องอยู่ตาตามนะฮะ เรื่องเยอะอดกินนะฮะ
ของขึ้นชื่อเขา
ของขึ้นชื่อนะครับ โอ้
เขาเรียกเมนูแนะนำ
แต่มันหอมมากนะ หอมชะอม
เมนูแนะนำเมนูแนะนำ
อืม
พอครับ
เออเหรอ
ตกใจ
อือหือพ่ออือหือเลยเหรอ
อร่อย นุ่มหอม หอมมาก เชิญครับผมส้มตำ
นะคะส้มตำ
มาแล
นี่ส้มตำไทย้มาแล้วมาไหนๆก็มาแล้ว
ว
ดอกไม้นี้กินไม่ได้นะคะตกแต่งอย่างเดียว
เนี่ย ที่ร้านเนี่ยเขาจะตกแต่งดอกไม้หมดทุกจานเลยนะครับมีดอกเข็มมีดอกอัญชันดอกอะไรข้างทางที่เขาปลูกครับ
ข้างทาง
เขาบอกเขาปลูกไว้แล้วก็เอามาล้าง
แล้วนี่ดอกอะไรอ่ะ
อันนั้นไม่รู้ว่าดอกอะไรครับพ่อนี่ส้มตำ เอาก่อนนะฮะ นี่ครับพ่อ
เนี่ยรีวิวนี่ยังเลย
เอารีวิวไปแล้ว
เดี๋ยวดีค่อยๆค่อย
นะครับ โอ้โหคำนี้บอกเลยว่า จี๊ดแน่นอนส้มตำของชอบ
ๆเป็นไง
มะละกอกรอบอร่อยรสจัดเผ็ดเปรี้ยวหวาน อร่อยมาก อันนี้ผัดไข่ไชยาครับ ลองดู ไอใบเขียวๆเขาเรียกใบอะไรแม่
ไหน
ใบเขียวๆครับ
ใบเหนียงปะ
ใบเหนียงอะ
ใบเหลียง
ใบเหลียงเออใบเห
ใบเหลียง
ใบเหนียง
ลียง
ถ้าเหนียงอยู่นี้ครับแม่
<laughs>
นี่เนี่ย
พ่อมา เอามาสิชอไม่เอาเหรอ
อันนี้ออกหวานๆหน่อยถ้าคนชอบมันหวานได้ ทอดหมูเอ้ยหมูทอดน้ำปลานะครับ
สามชั้น
หมูสามชั้น
สามชั้น <laughs> อ่ะลองดูครับใส่น้ำจิ้มแล้ว
เป็นไง
เค็มๆนิดๆสำหรับคนชอบแบบเค็มๆนิดๆแต่ก็โอเคครับอร่อย
จ้าเอาเลยลูก
เดินเหนื่อยแล้ว
โค้กที่นี่โค้กที่นี่อร่อยฮะอ๋ออร่อยเหมือนกันทุกที่
เขามีทางลัด อ่ะแกง
แกงหน่อย
แกง
แกงเห็ดเผาะนะฮะ มีหน่อไม้มีเห็ดเผาะ
ชิมปุ๊บดังเห็ดดังเผาะเลย
ยังเผาะเลยแม่บอกนะฮะ
แม่อย่าเพิ่งเดี๋ยวยังไม่ได้กินเลย <laughs> บอกมุกก่อนเลย
<laughs> บอกหมูก่อนผมจะเล่นไม่ได้เลย
อ๋อ
<laughs>
<laughs> ล้อเล่นครับ นี่ ชิมน้ำก่อนเลยอันดับแรกของเรา ความมันของกะทิ ที่อื่นยังมีผสมแบบกะทิกล่องบ้างนะครับ ที่นี่นี้กะทิกล่องล้วนๆ <laughs> ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่นะฮะ กะทิสดกะทิสด นี่เห็ดลองชิมเห็ดกัน
อืม
หากินยาก
ไม่เปาะกรอบ
ไม่เปาะอะไรฟันจะเปาะแล้วเนี่ย
อืม
รสชาติเหมือนเห็ดครับ หน่อไม้น่ะ ลุย ต้องกินกับข้าวสวยร้อนๆ
ไม่ไงเอาข้าว
เขาทำอร่อยอ่ะ
อืม
อร่อยทุกเมนูขอส้มตำอีกทีหนึ่ง
ส้มตำเผ็ดดีนะ
เอาไหม่ข้าวอ่ะ
เอา
เอา
ครับแม่ครับ แม่ตักข้าวให้ครับขอบคุณครับเท่านี้ก่อนครับแม่
อืม
จะเป็นที่ปรึกษา
เป็นที่ปรึกษา
ส้มตำอร่อยมาก
สอน
ขอวุ้นเส้นอีก <coughs> วุ้นเส้นนี่โคตรอร่อยเลยบอกเลยใครมาต้องสั่ง
เหรอ อยากกินแล้วเนี่ย
โคตรอร่อยเลยทนไม่ไหวครับเอาหมูมาด้วยเอาหมูมาด้วย
ใช่
หมูเขาทำอร่อย
เอาหมูใส่วุ้นเส้นนี่ เรา featuring นะฮะระหว่าง ผัดวุ้นเส้นกับ หมูทอดน้ำปลาสามชั้นทอดน้ำปลา ลุย อร่อยจริงๆอร่อยมาก โอ้ยลมก็เย็น อาหารก็อร่อย ดีมากครับ ใครผ่านมาแวะมาเลยนะครับ อาหารอร่อยบรรยากาศดีสงบด้วยไม่วุ่นวายผมบอกเลยใครชอบแบบสงบสงบอ่ะ พาครอบครัวมา นั่งฟังเสียงน้ำนั่งฟังเสียงนก โอ้ย เลิน
มีห้องพักด้วย
มีห้องพักด้วยแม่บอก
มีอะไรบ้างคะแม่
มีห้องพัก
แม่ดูร้อนนะ
ร้อนร้อนเพราะแม่ขี้ร้อน
<laughs> ไปกินก่อนเนาะ
ได้ครับจะขอกินก่อนนะครับ ง่าง ครับสวัสดีนะครับผมทอมนะครับกับช่องเบื่ออยู่บ้านนะครับอันนี้เป็นพี่เล็กนะครับเจ้าของ
สวัสดี
Rainforest นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่เล็กให้เกียรติมาแนะนำนะครับว่าในส่วนของคาเฟ่เนี่ยมีเมนูอะไรเด็ดนะครับแล้วก็มีอาหารอะไรบ้างแบบว่าพอคร่าวๆครับว่า ใครผ่านมาเส้นเนี้ยยังไงก็ต้องแวะนะครับเส้นเนี้ยวังทองนะครับพี่เล็ก
ครับคืออาหารเราเนี่ยเราเน้นความเป็นออร์แกนิกเรามีตัว
ครับ
Rainforest Farm
อ๋อ
ดังนั้นวัตถุดิบที่เป็นผักต่างๆเนี่ยก็จะเป็น ปลอดสาร 100%
อื
นะครับผ่านมาตรฐานดังนั้นที่เด่นๆของเราก็คือแกงเชียงดาปลาย่าง
มครับ อ๋อครับ อื
อันนี้เป็นสูตรมาจากทางเชียงใหม่
ม ครับ
แล้วก็เชียงดาผัดไข่หรือไชยาผัดไข่ก็ได้
อ๋อโอ้โหอร่อยมากนี่เมนูเมื่อกี้ผมชิมแล้ว
ฮะ แล้วก็มีผัดวุ้นเส้นชะอมกุ้ง
โอ้นี่ก็อร่อยครับ
นะครับ ครับแล้วก็มีนอกจากนั้นก็จะมีตอนนี้เราก็มีสเต็กด้วยสเต็กหมูคุโรบุตะมี
โอ้ ครับ
สเต็กปลาแซลมอนสเต็กืไก่
อ ม มีหมดเลยนะครับ
อะไรแบบนี้ใช่
มีแกงเห็ดเผาะ
มีเห็ดเผาะแกงคั่วหอยขม
อื มพูดว่าได้
ก็จะเป็นเน้นเป็นอาหารไทยพื้นบ้านถ้าเป็นส่วนใหญ่ก็มี
ครับ ครับ
ทางตะวันตกนิดหน่อย
อ๋อร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงแล้วหยุดวันอะไรครับพี่
ครับ ร้านเปิด 7:30 ถึง 1 ทุ่ม
อ๋อ 7 โมงครึ่งเปิดทุกวัน
ครับ ถึง 1 ทุ่มใช่ครับเปิดทุกวัน
ไม่มีวันหยุดเลย
ก็อาจจะนานๆพาพนักงานไปเที่ยวหยุด 3 วันซึ่งตอนนั้นเราไม่ทราบวันไหนเราก็ต้องแจ้งใกล้ๆแต่โดยปกติ
<laughs> อ๋อ อ๋อจังแจ้งตอน
จะไม่หยุดทีนี้ถ้าไม่ชัวร์ก็โทรมาถามก่อนก็ได้ครับ
ครับ อ๋อได้ครับเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรร้านไว้ให้แล้วก็ Facebook ร้านไว้ให้
ครับ
ครับแล้วก็ยังมีในส่วนของห้องพัก
ใช่ครับ
มีประมาณกี่ห้องครับพี่
ห้องพักตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยแต่ก่อนเรามี17 ตอนนี้เราปรับเหลือ14เพราะว่า
ครับ
เราไล่ renovate ใหม่หมดเลยเนื่องจากเราเปิดมา
ครับ
30 ปีแล้วเนาะ
โอ้โฮเก่าแก่
เราก็ต้องพยายามอันไหนที่มันนานแล้วเนี่ยเราก็รื้อทำใหม่เดี๋ยวจะพาไปชมหลังหนึ่งอันนี้ชื่อนิทานาที
ครับ อืม โอ้ได้เลยครับ นิทานาที
นะนาทีที่แปลว่าน้ำนิทาคือ
นาทีอ๋อที่ว่าน้ำอ๋อเพราะว่าใกล้ริมน้ำเลยอืม
สายน้ำที่หลับไหลอะไรประมาณนี้
โอ้โฮ มี story
ก็จะห้องจะใหญ่ห้องจะประมาณ50กว่าตารางเมตร
ครับ โอ้โฮใหญ่มากนะครับ 50กว่า
มี 2 ห้องน้ำแล้วก็มีเตียง king size 2เตียงก็คือพักได้
โอ้โฮ
2-4 คน
จุใจเลย
อันนี้เพิ่งเปิดเมื่อ2วันที่แล้วนี่เอง
โอ้โฮ
ครับนอกจากนั้นก็จะมี
เราได้
หลังอื่นๆที่ก่อนหน้านี้ก็จะมีนิทานธาราอะไรเงี้ยอันนั้นก็นอนได้3 คน
ครับ นิทานธาราครับ อ
ก็จะอยู่
ืม
ริมน้ำทั้งคู่เลย
โอ้โฮบรรยากาศดีทั้งสองที่เลย
ใช่ดังนั้นที่พักเราที่ลูกค้าที่เคยมานอนแล้วเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะต้องลองมาดูใหม่เนาะเพราะว่าเราปรับโฉมใหม่หมดเลย
อืม โอ้โฮ
ยกเว้นต้นไม้ก็จะเป็นของเดิมๆนะครับ
อ๋อร่มรื่นมากนะครับมา
ใช่ๆเราจะเก็บต้นไม้ก้อนหินอะไรไว้ทั้งหมด
โอ้โฮแล้ว
ดังนั้นในห้องน้ำเนี่ยก็จะมีก้อนหินมีอะไรเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ
ใช่ใช่ครับตะกี้ลองเข้าแล้วสะอาดมากนะครับมีผ้าเช็ดมือแบบเปลี่ยนใหม่เก่าใหม่ให้เลยนะครับฆ่าเชื้อเรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัวเลยครับใครมาที่นี่
เราได้มาตรฐานชา plus ด้วย
อื้อฮือมีมาตรฐานด้วยนะครับผม
แล้วมีกิจกรรมอะไรบ้าง
กิจกรรมของเราช่วงนี้เนี่ย ตั้งแต่กรกฎาถึงปลายตุลาหรือต้นพฤศจิกาก็จะเป็นล่องแก่งลำน้ำเข็กนะครับซึ่งติดอันดับ1ใน3ของประเทศ
อืม โอ้โฮ
ดังนั้นกิจกรรมที่เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นอะไรที่ใครไม่เคยมาต้องมาลอง
ครับ
นะครับผมก็ล่องมาจะร่วม100
อืม
ครั้งแล้ว
โอ้โฮ
เพราะมัน10 กว่าปีเนาะปีหนึ่งเราก็ล่อง10
ครับ
กว่ารอบอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นกิจกรรมล่องแก่งลำน้ำเข็กก็จองกับเราได้นะครับตอนนี้ก็มีราคาโปรโมชั่นด้วยนะครับเป็นราคาแพ็กเกจ
ครับโอเค ครับ อืม ครับผม
ก็จะอยู่ที่ 1,650 รวมอาหาร 3 มื้อรวมที่พักรวมล่องแก่งต่อคน
อืม อ๋อ
นะครับ แต่ถ้าอาหาร2
ได้
มื้อก็ลดราคาลงไป
โอเค
แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับ
ครับผม
อันนี้ถ้าเป็นหน้าที่ไม่ใช่ล่องแก่งก็จะมีการพายคายักไปชมน้ำตก
อ๋อแก่งซองครับอือฮึ
แก่งซองนะครับ ครับซึ่งตัวนี้ก็ จะตั้งแต่ประมาณเดือน ธันวา
ธันวา
เนาะน้ำก็จะเริ่มใส
อืมธันวา
นะครับเพราะว่าเราจะต้องพายทวนน้ำไปเพราะถ้าน้ำเยอะเนี่ยการพายคายักก็จะ
ยาก
ทำไม่ได้ใช่เราก็จะให้น้ำนิ่งๆยาวไปจนถึงประมาณเมษา
อ๋อทำไม่ได้เลยครับ เมษาอ๋อถึงหน้าร้อนไปเลยจากอืม
ครับถึงหน้าร้อนดังนั้นหน้าฝนเนี่ยก็มาล่องแก่ง
ครับผม
ส่วนหน้าร้อนก็ไปพายคายัก
พูดง่ายๆว่ามี activity ทุกฤดู มาที่นี่ไม่ผิดหวังเลย
พายคายักก็คนละ 300 บาท
คนละ300บาทโอ้โฮราคาถูกมาก
ครับ ครับก็สามารถพายได้วันละหลายรอบเนาะวันหนึ่งประมาณ 4 รอบ
ครับ โอ้โฮ 4รอบนะครับใครมีแรงเหลือ
ก็คือมี8 โมงมี10 โมงมี เที่ยงแล้วก็บ่าย 2บ่าย 3
โอ้โฮ activity ทั้งวันเลย <chuckles>
ใช่ ก็สามารถเลือกรอบได้
ครับอื้อฮือนอกจากมีอาหารอร่อยนะครับมีที่พัก สุดหรูนะครับสุดชิลครับบรรยากาศริมน้ำนะครับก็ยังมี activity นะครับพายคายักนะครับล่องแก่งนะครับใครมาก็ เชิญมาได้นะครับที่ Rainforest นะครับเดี๋ยวเราจะขออนุญาตพี่เล็กนะครับไปเปิดห้องดูบรรยากาศนะครับว่าห้องเนี่ยเป็นแบบไหนกันนะครับผมก็
ครับครับ
ขอบคุณพี่เล็กมากนะครับขอบคุณนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี้เราพามาชมนะครับ ห้องพักนะครับนี่บ้านเลข11
<laughs>
บ้านหมายเลข11นะคะ
นี่
เชิญครับ
คือติดริมน้ำเลย
ติดริมน้ำนะครับดูวิวฮะโอ้โห
เชิญครับ เดี๋ยว
เตียงแบบ king size เลยนะครับพี่เหน่ง
<laughs> สอง
โอ้สวยเลย
อันนี้พี่เหน่งนะครับเป็นที่ปรึกษานะครับนี่ให้เกียรติมา
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พามาชมห้อง
ยินดีครับยินดี
พามาชมอันนี้ห้องหนึ่งนอนได้กี่คนนะคะ
พัก
ได้สี่คนครับ
โอ้สี่คน
โอ้โห
ห้องนี้สี่คนแต่ถ้าเสริม
กว้างมาก
ก็ได้อยู่
โอ้โห
แล้วก็จุดเด่นของบ้านหลังนี้ก็คือวิวแม่น้ำทัศนวิสัยจะค่อนข้าง
โอ้โหได้บรรยากาศมากๆตื่นเช้ามาได้ยินเสียงน้ำไหลดูพระอาทิตย์นะครับ
ใช่ใช่
โอ้โห
โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวนะครับไอแม่น้ำเข็กเนี่ย
ครับ
จะมีไอ หมอกขึ้น
ไอหมอกขึ้นมา
สวยสวยสวยครับสวย
นี่ หน้าหนาวนะครับจะมีไอหมอกขึ้นมาด้วยนะครับห้องกว้างมากที่ห้องนี้ประมาณ50ตารางเมตรได้เลยนะฮะเนี่ย
<laughs> ผมว่าน่าจะฮะ
โอ้โหกว้างมากๆครับมีโซฟานะครับ
กว้าง
มีทีวี
<laughs>
นี่ครับมีกล่องนะครับ HD ให้มีผ้าขนหนูนี่มีถุงไฟฉายให้นะฮะ แก้วน้ำมีกาแฟให้ โอ้โหนี่ครับ โอเคมากนะครับวันนี้ในส่วนของห้องน้ำเดี๋ยวพามาดูห้องน้ำหน่อย
มีห้องน้ำสองห้อง
ห้องน้ำ2ห้อง พระเจ้า
<laughs>
ห้องน้ำ 2 ห้อง
ไม่ต้องแย่งกันเลยนะมา
โอ้โห นี่ฮะเปิดให้ดูว่าน้ำไหลนะฮะเช็คให้นะครับดูสุขภัณฑ์นะครับหรูหรานะฮะดูมีหินด้วยนะครับอันนี้หินจริงๆนะฮะ
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอกัน หินนี้ธรรมชาติเลย
อันนี้ธรรมชาติธรรมชาติ
โอ้โหนี่มันแบบเป๊ะมากเลยอาบน้ำแบบ
นั่ง นั่งรอ
คือแบบ
ใช่
โคตรได้อารมณ์อ่ะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะ โอ้โหแบบธรรมชาติอ่ะ
ธรรมชาติ
คือแบบโคตรได้
ก็สร้างโครงสร้างโอบก้อนหินนะครับ
feel อ่ะ อ๋อนี่คือเป็นหินอยู่แล้ว
ก้อนหินที่มีอยู่แล้ว <laughs> ธรรมชาติ
แล้วเราก็สร้างบิวเข้าไปโคเลยกูดไอเดียมากครับ
มีอีกห้องหนึ่งด้วยนะ
ไปเราไปดูอีกห้องหนึ่งครับ
มีห้องน้ำอีกห้องนึงทางด้านโน้นนะครับ
โอ้โหห้องน้ำแบบสวยมากดูดิครับนี่ห้อง แน่นอนสบายอ่ะแล้วเรามองไปดูวิวแม่น้ำ โอ้นี่อีกหนึ่งห้องนะฮะ
ห้องกว้างมาก
เป็นบานเลื่อน
50 ตารางเมตรนะครับ
นี่อีกห้อง
โอ้โหนี่อีกห้องหนึ่งนะฮะ ห้องนี้ก็มีหินนะครับแต่ก้อนเล็กกว่าหน่อยนี่
มีไหมครับ มีอยู่เนาะ มี
โอ้โหนี่ยังไงฮะ rain shower โอ้โห สบายเลยครับ
อ่า
แล้วเป็นพื้นต่างระดับดีครับแล้วก็ไม่ลื่นด้วยนะครับกระเบื้องนี้ ลง detail มาเนี่ยแบบ โอเคเลยครับกันลื่นด้วย
ปลอดภัยครับ การลื่นในตัว
หายากมากเลยนะที่มีห้องพักแล้วมีสองห้องน้ำ
ใช่ครับหรูหรามากครับ
เพราะว่าออกแบบให้ผู้พักจริงๆได้มากกว่า4คน นะฮะเสริมได้อะไรได้
เสริมเตียงได้แน่นอน
เพราะฉะนั้นถ้าห้องน้ำห้องเดียวก็เกรงว่าจะต้องรอกัน
ครับดูผ้าม่านนะครับดูนะฮะมี2ผ้าม่านนะครับนี่
ผ้าม่านมี 2
จริงๆ
สวยงาม
ชั้น
เราเปิดตรงนี้นั่งได้ด้วยนะ
ได้เลย
จะเปิดได้
มันเป็นประตูนะ
อ๋อตรงนี้เปิดแล้วเราก็เอาขาหย่อนลงไปได้
เดี๋ยวเราจะก่อสร้างต่อก็คือตรงนี้จะเป็น terrace
โอ
ยื่นออก้ไป
เป็น terrace
ลูกค้าสามารถที่จะเดินออกไปนั่งเล่นตรงนี้ได้
โอ้โหดีเลยฮะ
อ่าฮะ
อันนี้แบบห้องเพิ่งทำเสร็จนะคะ
นี่ฮะพิเศษมากครับนั่งอย่างนี้ได้เลยครับกับเพื่อนกับครอบครัวฟังเสียงน้ำไหลฮะ
<laughs> ได้ยินเสียงน้ำ ใช่ใช่
โอ้โหสูดกลิ่นไอบรรยากาศได้แบบสดชื่นนะฮะ
ฮะ
ดีมาก
ก็ถือว่าเป็นบ้านที่ตอนนี้ที่ดีที่สุดแล้วล่ะครับ
ที่ดีที่สุด
เพราะว่าทัศนียภาพ ความเป็นแม่น้ำเนี่ย จะกว้างสุดครับ
กว้าง ครับผม
อากาศดีด้วยนะ
แล้วไม่วุ่นวายด้วยนะครับที่นี่สงบมาก
สงบ สงบครับ
โอ้โห
อยู่ติดถนนใหญ่ก็จริงแต่ว่าก็ได้ความสงบ
พื้นที่กว้างด้วยครับ
ฮะ
ได้ครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณ
ครับ
พี่เหน่งนะครับผมกับช่องเบื่ออยู่บ้านนะครับที่พาเรามาชมห้องนะครับประทับใจมากยังไงเดี๋ยวคราวหน้าต้อง
ยินดีครับยินดีฮะ เบื่ออยู่บ้าน
มาพักแล้วครับต้องรบกวน
ด้วยความยินดี <laughs> ด้วยความยินดีครับ
พี่เหน่งอีกครั้งนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกับช่องเบื่ออยู่บ้านนะครับบ๊ายบายสวัสดีครั
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ
<laughs>